ครับตอนนี้ก็มาอยู่ที่ ผักซบครับ ก็เรียกอะไร เว ก็ ชื่อภาษาบาลีผม นี่วัดใหม่สุนทรนะครับ เผื่อท่านใดจะ ร่วม ทำบุญทำทานนะครับเพื่อมา ให้มันสมบูรณ์ขึ้นนะครับอยู่วัดใหม่สุนทรครับก็กำลัง ก่อเป็นรูปเป็นร่างนะครับ ทุกท่านครับที่มีใจบุญก็จะมีทำผับปรุงผ้าป่าด้วยนะครับอะไรก็ อยู่ที่วัดใหม่สุนทรก็บอกบุญทุกท่านครับหลวงพ่อ เจ้าอาวาสก็ฝากบอกบุญมาผมก็ จะมีงานกฐินนั้นผ้าป่าเนาะ ครับตอนนี้ก็อยู่วัดใหม่สุนทรก็ท่านผู้มีจิตใจบุญกุศลก็เชิญชวนนะครับ อยู่ที่วัดใหม่สุนทร ตำบลสูงอำเภอสูงครับเองครับวันนี้มาอัปเดตมาดูครับว่าก่อสร้างในขนาดไหนแล้ว ตอนนี้ก็จะขึ้นหลังคาพรุ่งนี้มาเลื่อนนะครับเนี่ย ครับ วันนี้วันที่ สิบแปด มกราคมมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับสวัสดีครับโชคดีมีตังใช้ครับ